Grand Theft Auto ไฟว์ หรือว่า GTA ห้า เผลอแป๊บเดียวมันเป็นเกมที่อยู่กับเรามานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เกมออกมาครั้งแรกตั้งแต่ยุคปลายเครื่อง พี เอส สาม และก็เข้า พี เอส สี่ ตอนนี้ พี เอส ห้า แล้ว ซึ่งรวมๆเนี่ยเป็นเวลากว่า แปด ปีเลย และในคลิปนี้เนี่ยครับผมได้ทำการค้นหาเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเกมนี้ที่เป็นเรื่องราวแปลกๆ และก็น่าสนใจมาให้ทุกท่านได้ทราบกัน ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลนี้ผมอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศ ถ้าหากว่ามันผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจใคร ผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยครับ และเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย รถคู่ใจของเทรเวอร์ ถ้าหากใครที่เล่นโหมดเนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ยครับ ท่านก็น่าจะเคยเห็นรถจี๊ปสีแดงเก่าๆกังๆ ที่เป็นรถสุดรักของเทรเวอร์ ซึ่งรถตัวนี้เนี่ยครับเป็นรถของแบรนด์คานิส เป็นแบรนด์ในเกมนะ แล้วก็ยี่ห้อที่ชื่อว่าโบดี้ และคำว่าโบดี้เนี่ยครับเขาอ้างอิงมาจากสิ่งสองสิ่ง สิ่งแรกคือตัวละครตัวร้ายจากภาพยนตร์เรื่อง Point Break ที่วางฉายออกมาในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง โดยตัวละครนี้เนี่ยครับก็ชื่อโบดี้เหมือนกัน และประเด็นมันก็อยู่ที่ว่าภายในหนังเรื่องนี้ตัวละครโบดี้เนี่ยครับรถที่เขาใช้ขับนะครับก็คือรถ Jeep เอ็ม เจ็ดหนึ่งห้า ที่เป็นรถต้นแบบของรถคานิสโบดี้รถคู่ใจของเทรเวอร์นี่แหละ ส่วนอย่างที่สองก็คือคำว่าโบดี้เนี่ยครับจริงๆแล้วมันคือชื่อลูกชายของคุณสตีเวนโอ๊กคนที่พากย์เสียงเทรเวอร์นี่แหละ ชั่วโมงนอนที่แตกต่างกัน อย่างที่ทราบว่าในโหมดเนื้อเรื่องของเกม จี ที เอ เนี่ยครับ เราจะได้รับบทเป็นตัวละคร สาม ตัวก็คือ ไมเคิล แฟรงกิน และก็เทรเวอร์ แต่รู้หรือไม่ครับว่าใน สาม ตัวละครนี้เนี่ยครับ เวลาการนอนของแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีระยะเวลาการนอนที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นไมเคิลนะครับเขาจะนอนเพียงแค่ หก ชั่วโมงต่อวันเท่านั้น ส่วนแฟรงกินนอนประมาณ แปด ชั่วโมง และส่วนเทรเวอร์นะครับที่แกนอนยาวเลยครับนอน สิบสอง ชั่วโมงไปเลย แฟรงกินเป็นญาติ ซี เจ รู้หรือไม่ครับว่าคุณชอนฟอนติโนนักพากย์ผู้ที่ให้เสียงพากย์ตัวละครแฟรงกินตัวเอกในเกม จี ที เอ ห้า เนี่ย จริงๆแล้วในชีวิตจริงเนี่ยครับเขาเป็นญาติกับคุณยังเมเล ศิลปินแรปเปอร์รุ่นเก่าผู้ที่เคยให้เสียงพากย์ตัวละคร ซี เจ ตัวละครเอกในเกม จี ที เอ San Andreas ด้วย แถมพวกเขาทั้งคู่นะครับยังเกิดในลอสแอนเจลิสเมืองจริงๆที่ทางเกม จี ที เอ เนี่ยทั้ง San Andreas ทั้งภาค ห้า ใช้อ้างอิงภายในเกมมันทำให้เรารู้เลยครับว่าเสียงพูดที่ได้ยินจากสองคนนี้มันคือเสียงจากคนพื้นที่แท้ๆ จี ที เอ ห้า เป็นเกมที่ทาง Rockstar ยอมเสี่ยงลงทุนมหาศาล หลายๆคนก็น่าจะทราบนะครับว่า Grand Theft Auto ไฟว์ หรือว่า จี ที เอ ห้า เนี่ยเป็นเกมที่ทาง Rockstar เนี่ยครับลงทุนกับเกมนี้มหาศาลมาก ทั้งค่าการทำเกมทั้งค่าการตลาด ลงทุนรวมกันมากกว่า สองร้อยหกสิบห้า ล้านเหรียญ ซึ่งมันถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ ปกติต่อให้เกมดังขนาดไหนเนี่ยรวมค่าโปรโมตต่างๆนานาก็ไม่น่าจะเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งถ้าหากว่าเราลองตีตัวเลขกลมๆเนี่ย ทาง Rockstar ต้องขายเกม จี ที เอ ห้า อย่างน้อย สี่จุดห้า ล้านชุด ถึงจะเท่าทุน ถ้าเปรียบเทียบกับเกมราคา หกสิบ เหรียญนะนะ แต่แน่นอนครับว่าบทสรุปสุดท้ายเนี่ยมันก็ออกมาคุ้มค่าเพราะว่า จี ที เอ สามารถทำรายได้สูงถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ภายในเวลาเพียงแค่ สาม วันเท่านั้น ได้กำไร สาม เท่าในเวลา สาม วัน โอ้ my god ซึ่งมันก็ต้องยอมรับแหละคือ จี ที เอ ห้า เนี่ยเป็นเกมที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับเกม Open World จนถึงตอนนี้เลย พนักงานยอมลาป่วยเพื่อไปต่อคิวซื้อเกม จี ที เอ ห้า คือในช่วงปี สองพันสิบสาม นะครับ ร้านค้าเกมต่างๆ เนี่ย มันก็ยังเป็นที่ได้รับความนิยมมากๆ ในต่างประเทศ อย่างเช่นร้าน GameStop ที่เรารู้จักกันที่เป็นร้านขายเกมแท้ และต่างประเทศนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเล่นเกมผ่านแผ่น เล่นเกมกันบนเครื่องคอนโซล ซึ่งมันก็มีอยู่เยอะพอสมควรเลย และก็ในช่วงที่เกม จี ที เอ ห้า วางจำหน่ายนะครับ ตามร้านขายเกมต่างๆ มันมีแฟนเกมเป็นพันๆ ที่รอต่อคิวซื้อเกมนี้นานแบบข้ามวันข้ามคืนเลย และประเด็นมันก็อยู่ที่ว่าทางเว็บไซต์ ไอ จี เอ็น เนี่ยครับได้ทำผลสำรวจขึ้นมา และปรากฏว่ามีทั้งหมด สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับที่พวกเขาวางแผนลางานล่วงหน้ามาแล้วเพื่อรอซื้อเกมนี้ อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือกลุ่มที่ไม่รีบร้อนมากนัก รอให้คนซาก่อนแล้วค่อยมาซื้อทีหลังก็ได้ และมันก็มีอยู่อีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับก็คือพวกเขาเนี่ยโทรลางานกับทางบริษัท และแกล้งบอกว่าป่วย เพื่อมาต่อคิวรอซื้อเกมนี้ สงสัยไม่อยากเสียวันลาพักร้อนแหม่จีเนียสจริงๆ จี ที เอ ไฟว์ เคยโดนข้อหาขโมยเพลง สำหรับคนที่เคยเล่นเกมนี้ทั้งโหมดออนไลน์และโหมดเนื้อเรื่อง ท่านก็น่าจะรู้ว่าเกมนี้มีคลื่นวิทยุให้ฟังเยอะมาก มีหลากหลายสถานีเลย และก็เพลงที่เปิดให้ฟังอ่ะผมว่าน่าจะมีเป็นร้อยๆเพลงอ่ะ ซึ่งเป็นไปได้ว่าทาง Rockstar นะครับน่าจะเสียค่าลิขสิทธิ์เพลงเพื่อเอามาเปิดในเพลงก็เยอะมากโขครับ แต่ว่าเนื่องจากที่เพลงมันเยอะมากเนี่ย บางทีเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยมันก็อาจจะมีการผิดพลาดได้ อย่างเช่นเมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับทางนักร้องฮิปฮอปอย่างคุณแดดดีลิงเกอร์ได้ออกมาบอกว่าเกม จี ที เอ ไฟว์ เนี่ยเอาผลงานเพลงของเขาไปเปิดในสถานี West Coast Classic เป็นจำนวน สอง เพลง โดยไม่ได้รับคำอนุญาตอย่างเป็นทางการ โดยทางแรปเปอร์คนนี้เนี่ยครับได้บอกว่าจริงๆแล้วทาง Rockstar เนี่ยได้เคยมาเสนอเงินเป็นจำนวน สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญต่อเพลงทั้งสองอันนี้ ซึ่งคุณแดดดีลิงเกอร์นะครับก็ปฏิเสธไป แต่ทางเกม จี ที เอ ไฟว์ ก็ยังใส่ สอง เพลงนี้มาอยู่ดี ซึ่งทางแรปเปอร์เจ้าของเพลงนะครับก็ได้บอกว่าทาง Rockstar ก็ต้องมาเคลียร์นะก็ต้องให้ข้อเสนอที่มันดีกว่านี้ หรืออยากจะให้เรียกคืนเกมที่ยังขายไม่ออกทั้งหมดกลับคืนมา ซึ่งสุดท้ายนะครับข่าวนี้มันก็เงียบไป ผมคิดว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะเคลียร์กันลงตัวแล้ว เคลียร์แบบส่วนตัวกันเองแล้วก็ไม่มีใครออกมาให้ข่าว The เจ บี เจ็ดศูนย์ศูนย์ ใครที่เคยเล่นเกม จี ที เอ เนี่ยก็น่าจะเคยเห็นรถคันหนึ่งที่ชื่อว่า The เจ บี เจ็ดศูนย์ศูนย์ ซึ่งตัวรถเป็นสไตล์คลาสสิกดูหรูหรา และผมเคยลองขับคันนี้และเร็วมาก ซึ่งรถคันนี้เนี่ยครับเขาอ้างอิงมาจากรถ Aston Martin ดี บี ไฟว์ และที่สำคัญคือรถคันนี้เป็นรถที่ตัวละครเจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ชอบขับในหนังหลายภาค นักแสดงที่รับบทเจมส์บอนด์หลายคนนะครับเคยขับคันนี้มาแล้วทั้งคุณชอนคอนเนอรี่ เพียร์สบรอสแนน หรือแม้กระทั่งคุณแดเนียลเครกก็เคยขับคันนี้มาแล้ว และแน่นอนว่าคำว่า เจ บี เจ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันก็ย่อมาจากคำว่าเจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นั่นเอง GTA ไฟว์ เคยโดนฟ้องหนัก แน่นอนว่าการสร้างเรื่องราวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับมันก็อาจจะต้องมีการใช้ reference จากของจริงอยู่บ้าง และในกรณีนี้เนี่ยครับมันก็อาจจะเป็น reference ที่เกินตัวไปหน่อย เพราะว่าในปี สองพันสิบสี่ นะครับคุณคาเรนกราวาโนนักแสดงหญิงจากซีรีส์ชื่อดัง Mob Wives และเธอเนี่ยก็ยังเป็นลูกสาวของมาเฟียจริงๆ อย่างคุณแซมมี่กาวาโนด้วย ซึ่งเธอออกมาบอกว่าเกม GTA ไฟว์ นะครับเอาเรื่องราวของเธอเนี่ยไปสร้างเนื้อเรื่องภายในเกมด้วย และไม่ได้ขออนุญาต เอาทั้งภาพลักษณ์เอาทั้งเรื่องราวชีวิตของเธอ ไปใช้ให้กับตัวละครที่ชื่อว่าแอนโทเนียโบติโนซึ่งจะเป็นตัวละครที่มาจากเหตุการณ์สุ่มแล้วก็จะเป็น side quest แถมยังมีตัวละครที่เป็นพ่อของแอนโทเนียที่ชื่อว่าแซมมี่เหมือนกัน ที่อ้างอิงจากคุณแซมมี่กราวาโนทำให้เธอเนี่ยครับฟ้องร้อง Rockstar Games เป็นจำนวนเงินกว่า สี่สิบ ล้านเหรียญเลย แต่ว่าทาง Rockstar เนี่ยก็ออกมาสวนว่าจริง ๆ มันมีกฎหมายคุ้มครองคอนเทนต์เชิงเสียดสี ถ้าเป็นเชิงเสียดสีมันสามารถทำได้ ก็เลยทำให้กรณีนี้นี่ครับถูกยกฟ้องไป และก็จริง ๆ แล้วทางเกม จี ที เอ เนี่ยครับเคยถูกฟ้องอีกหนึ่งคดีนะครับที่มันเป็นกรณีคล้ายๆแบบนี้ก็คือในช่วงปี สองพันสิบสี่ เหมือนกันนะครับทางนักแสดงอย่างคุณลินซี่โลแฮนที่กล่าวอ้างและโจมตี Rockstar ว่า ภาพตัวการ์ตูนสาวผมบลอนด์ชุดชั้นในสีแดงและก็ถือโทรศัพท์เนี่ยมันคือภาพที่อ้างอิงมาจากรูปของเธอแน่นอน คือมันเป็นภาพที่คนในรูปแบบชู สอง นิ้วเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีการฟ้องร้องเกิดขึ้น แล้วก็ถูกปัดตกไป ด้วยเหตุผลคือมันก็สามารถเสียดสีได้ แล้วก็ทาง จี ที เอ ก็บอกว่าเราไม่ได้อ้างอิงมาจากคุณลินซี่โลแฮนนะ แต่เราเนี่ยอ้างอิงมาจากนางแบบชาวอเมริกันที่ชื่อว่าคุณเคทอัปตัน ซึ่งภายหลังทั้งสองคดีนี้นะครับศาลก็ยกฟ้องทั้งคู่ ฉากจบที่สี่ อันนี้เป็นบทความสุดท้ายขอ spoil นะครับ ถ้าหากว่าใครไม่อยาก spoil เนี่ย ก็สามารถกดข้ามได้เลย แต่เกมมันก็ออกมานานแล้ว ถ้าหากว่าใครอยากฟังก็ฟังต่อได้เลยครับ ก็คือในฉากสุดท้ายของโหมดเนื้อเรื่องนะครับ เราจะได้เล่นเป็นตัวแฟรงกินหนึ่งในตัวละครเอก แล้วก็จะมีคนเนี่ยมาสั่งให้แฟรงกินเนี่ยเลือกที่จะฆ่าไมเคิลหรือว่าฆ่าเทเวอร์สองตัวละครเอกที่เหลือ เราสามารถเลือกฆ่าใครคนใดคนหนึ่งหรือจะไม่ฆ่าใครเลยก็ได้ จบแบบ happy ending แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับมันดันไปมีมือดีขุดเจอโค้ดเก่าของเกมว่าเราเนี่ยครับสามารถเลือกสังหารแฟรงกินเองก็ได้ ให้แฟรงกินเนี่ยตายออกจากเกมไป และหลังจากนั้นเนี่ยครับมันก็จะมีการปลดล็อกตัวละครใหม่ ให้ผู้เล่นสามารถเล่นได้นั่นก็คือตัวละครอย่างลามาเดวิสเพื่อนของแฟรงกินนั่นเอง แต่ว่าตัวเลือกเนี้ยก็ถูกเอาออกไป ก็จบแล้วครับกับเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่คุณอาจจะไม่เคยรู้สำหรับเกม GTA ไฟว์ ซึ่งก็ต้องบอกอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากว่าคลิปนี้มันผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจใคร ผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยครับ และถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้นะครับ ก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยจ้า แล้ววันนี้ก็ผมบาสจะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ